สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> รูปส้ม อันนี้เอาจริงแล้วนะ กล้วยล้อเล่นนะเขาล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น <laughs> อ่ะ เรื่องนี้เรื่องจริงมา ส้มนะ ถือว่าเป็นคนขอเยอะที่สุดตั้งแต่เราเปิดตัวคลิปกล้วยออกไป ส้มก็ตามมา ส้ม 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 มะละกอส้มกล้วย เอาเคยเล่นปะตอนเด็กๆ อะไรอย่างนี้ มีมีสายๆด้วยนะ โอเค ไม่ยากเลยส้ม น่ารักด้วยมุ้งมิ้ง ก็สีที่ใช้ใช้แค่สองสี สีส้มและสีเปลือกมัน ก็คือสีใบไม้เนาะ แล้วก็ข้างในนะ เขาใช้นุ่นยัดอะไรเงี้ย พาก็ใช้ยางยัดเหมือนเดิม เนาะ เผื่อใครไม่มีตัวใยสงเคราะห์อะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกัน น่ารักปะล่ะ ใครขอส้มมา ตึงดึงดึงดึง บักแอปเปิล บักแอปเปิล <laughs> อ่ะ แท่นนะ เราจะใช้แค่สองเหมือนเราเอ่อ ทำอะไรอะ ทำเคสโทรศัพท์อะ อันกลางถอดออก ตรงกลางถอดออก เหลือรูโบโบไว้ อือฮึ ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะ เป็นทางเดียวกันเลย อือฮึ ตรงนี้เป็นทางเดียวกัน เหมือนจะมืด ค่ะ เราก็จะใช้ ยางนะคะ สีส้ม ค่ะ ขึ้นนะคะ เราก็จะบิดค่ะ บิดแบบนี้ ไปอย่างนี้ ตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะ ไปกลางๆ ก็เอาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มที่เสาที่สี่นะ แล้วก็อันนี้ห้าค่ะ บิดไปอีกห้า สอง สาม สี่ และห้า อือฮึ ตรงเนี้ยเป็นห้า แล้วก็ย้อนกลับค่ะ แล้วก็แตะยาวไปแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆ เหมือนเราทำอะไรนะ เห็นไหมมันเหมือนกันหมด เหมือนเราทำดอกมะลิ ดอกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะฮะ อันนี้แถวที่หนึ่งนะ เราทำทั้งหมดเจ็ดชั้นค่ะ แถวที่สอง เราก็ทำไปตรงๆเลยค่ะ ใส่เข้าไปตรงๆนะ ไม่บิดแล้วนะ นี่ตรงๆเลย เส้นเดียวเนี่ยนะใส่เข้าไป อันนี้ก็ถือเป็นแถวที่สองใช่ปะ นี่ค่ะ ค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็เราก็จะควัก มันก็จะเหมือนเดิมเลยเห็นไหม มันก็จะมีทั้งหมดสี่เส้น เราก็ควักสองเส้นล่าง แล้วก็เหลือสองเส้นบนไว้ เหมือนเราทำเคสโทรศัพท์เลยเนี่ย มุมเดียวกัน ให้ดู อย่างนี้ อ่าฮะ สองเส้น มันก็อาจจะติดติดกันหน่อยนะ ดูให้แน่ชัด สองเส้น และสองเส้น อย่างนี้ อือฮึ เราก็กลับมาควัก สองเส้น เหมือนกันเลย เนี่ย อันไหนมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป ก็มีแค่สอง อันนี้เหมือนกันเดะ เพราะเราไม่ได้ไป ดัดแปลงเขาตรงไหน สองเส้นนะ ก็ดันเขาลงไปค่ะ เนี่ย เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ อันนี้สองแล้วใช่ปะ ต่อไปชั้นที่สาม ทำเหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เนี่ย ทำไปเรื่อยๆ วนอย่างนี้ เราได้ขนาดแล้ว เราก็ทำไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเก็บ ถ้าใครรู้แล้วนะ ก็ได้เลย ว่ารู้วิธีแล้วอะไรเงี้ย พาก็มีท็อปนะ อยู่ด้วยกันไปเลย อือฮึ สาม แถวที่สามนะ ควัก ก็อาจจะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งก็นะ ตามใจฉันไป นี่เขาเรียกทำให้ดูนะ ไม่เรียกว่าสอนแล้วนะ ชั้นแรกคือสอน ชั้นต่อไปทำให้ดูไง ก็เร็วเกิน หายไปแล้ว สีส้มเนี่ย ส้มแป๊ดเลยนะ มันมีส้มพาสเทลกับส้มนี้ใช่ไหม ก็ใช้ส้มแป๊ดเลยค่ะ แถวที่สี่ แตะหมดทุกอันนะคะ ไม่ข้ามอันใดอันหนึ่ง แปลกนะ ทำไมมีแต่คนขอส้ม พร้อมใจกันมากเลยนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะ ส่งข้อความมาทาง เอ่อ เฟซทางไลน์นะ ทั้งสองที่เลยนะ หลายคนมากเลยอะ นี่นัดกันปะเนี่ย เหมือนกับว่าเพื่อนห้องเดียวกัน เฮ้ย ไปบอก Papapha เว้ย ครบสิบคน Papapha ทำแน่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเลยนะ ไม่เคยมีใครแบบว่าให้ทำพร้อมกันขนาดนี้เลยอะ ต้องเป็นอาจจะมีสสารบางอย่างก็ได้ เรามาควักด้านไหนก่อนก็ได้นะ ไม่ซีเรียส ได้หมด อือฮึ ถ้าสมมุติเราทำไปเรื่อยๆแล้วเราลืมว่าเราทำไปแถวที่เท่าไหร่แล้วรอมันยาวเยอะๆ แล้วเราก็หมุนแท่นกลับมาดูตรงนี้นะ มันถึงจะรู้ว่าเราทำไปได้เท่าไหร่แล้ว อือฮึ มันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักเจ็ดนะ พาก็นับแล้วมันก็เจ็ดนะ หรือว่าใครจะเอาลูกเล็กกว่านี้ก็ก็ได้นะ แต่พาคิดว่าตอนแรกพามองดูมันเหมือนลูกใหญ่ใช่ปะ แต่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่นะ ลูกเล็กๆเอง แต่ก็ใหญ่กว่ากล้วยปะ กล้วยนี่อะไรเนี่ย แซวแน่ๆเลย คลิปกล้วยนี่ฮาเลย เนี่ยเราไม่ต้องนับเลยนะ เราทำไปเรื่อยๆ พอเรารู้ว่ามันพอเยอะแล้วอะไรเงี้ย เราก็ค่อยหันหลังกลับไปนับ เดี๋ยวทำรอบนี้เสร็จเดี๋ยวจะพานับ ว่าเท่าไหร่แล้ว นี่ก็ลืมแล้วเนี่ย เห็นปะ พอชวนคุยปุ๊บ สะดุดหินปุ๊บ ลืม ความจำสั้นเดี๋ยวฉันรักยาวนะแค่ อย่าให้มันเบียดกันนะ โอเค มา โอ้ เห็นปะ พอเราไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน เราก็เอาอันเนี้ยเขี่ยๆมันหน่อย แล้วมันก็จะออกมาเองนะ เจ๋งปะ มา เราก็หันแท่นนะ นับตรงนี้ จะสอนนับ เนี่ย ตรงบานๆเนี่ยเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วอันเนี้ย เอาเข็มชี้ดีกว่า ตรงเนี้ย ชั้นเนี้ย เราก็ต้องนับด้วยนะ ตรงเนี้ย เนี่ย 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 อ่ะฮะ เป็นหนึ่ง แล้วก็คิดตรงนี้เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก ที่เราทำอยู่คือหกนะ หนึ่ง คือเส้นนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ย ก็คืออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็คือเสร็จแล้วนะเจ็ดให้เป็นเจ็ดแล้วก็จบ เสร็จสมบูรณ์ perfect อือฮึอันนี้ที่พาใช้เป็นยางซิลิโคนนะ แต่ยางที่พาจะเอายัดนี่เป็นยางธรรมดา สีใกล้เคียงกันนะคะ ควรจะเอาสีส้มกับสีส้ม เดี๋ยวมันจะโดด แต่จริงๆอ่ะ เอาใยสังเคราะห์ที่เป็นสีขาวยัด มันก็ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นว่ามันแบบว่าสีมันโดดออกมาอะไรเงี้ย แต่ทางที่ดีเราควรจะเซฟตัวเองไว้ก่อน เอาสีเหมือนกันเถอะ อ่ะ พอเนี้ยมันจะยากตรงเราเอาออกจากแท่นนี่แหละ เข็มอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ อ่ะ อะไรนะ ใช่ เข็มอันเนี้ยมันตรงเนี้ยมัน มันสั้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เข็มโครเชต์ละ อืม แต่ถ้าใครไม่มีอ่ะ ก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ใช้อันนี้เลยนะ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ ทิ้ง แต่ว่าเล็กทิ้ง เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเกะกะไง ก็เลยต้องใช้เข็มนี้ ควัก จึ๊บ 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 มาใส่ไว้ในเข็มนี้หมดเลย เนี่ยค่ะ ค่อยๆควัก ออกมา มันต้องใส่ด้วยกันหมดเลยค่ะ และทีเนี้ยมันก็จะไปล้างด้านหลังแล้วนะ เนี่ย มันก็จะหลุดเห็นไหมด้านหลังเนี่ย ก็จะล้างแล้วก็ดันเข็มขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะให้มันไปต่อถึงนู่นได้ค่ะ ขากลับเราก็ต้องมาเอาฝั่งนี้ก่อนนะ อือฮึ ค่อยๆเด็ดมาค่ะ เด็ดมาแล้วก็ค่อยๆดึง อย่างเงี้ยเลย ก็ต้องจัดแน่นๆน่ะ ถ้ายังไงอ่ะ อืม ไปเรียกผู้ปกครองมาก็ได้นะ ถ้าใครยังเด็กอยู่อ่ะ อ่า ให้เขาทำเอาออกให้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหลุดแล้วเดี๋ยวจะรู้สึกแย่ จะรู้สึกว่าอะไรอะทำมาตั้งนานอะไรเงี้ย อืม ก็ต้องจับแน่นๆ แม่นๆ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ กระโปรง แล้วก็เอา อ่า แท่นออกเลยนะ เราก็จะใช้แค่เส้นเดียวค่ะ ใส่เข้าไปในนี้ เอาอันนี้ทั้งหมดเลยนะ เราก็บิดก่อน บิดหัวเข็มให้ทิ่มลงแบบนี้ค่ะ แต่ให้อันนี้มันอยู่ข้างล่างด้วย อันที่เราจะใส่เนี่ย มันจะแน่นมากเลยนะ นี่ค่ะ เราจะใส่อย่างนี้ใช่ปะ พอดึงเนี้ยมันไม่ค่อยจะมา เราต้องดึงมาก่อนให้มันใกล้ๆเลย ใกล้ๆ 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 อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ เห็นไหม ทิ่มหัวลงนะ เอาเนี้ยนิ้วชี้ชูขึ้น แล้วก็สองมือเนี้ยช่วยกันดึง ดึงอย่างเงี้ย เพื่อให้มันแบบมันมีช่องเห็นไหม พอมันมีช่องปุ๊บมันก็จะมาผ่านง่ายๆอย่างเงี้ย ถ้าใครยังไงก็พักหายใจตรงนี้ก่อน แต่ถ้าใครคิดว่าได้ก็ลูดไปเลย ลูดยาวไปเลย แต่มันจะอาจจะหลุดไง พอเป็นแบบนี้เราก็จะเอามามัดใส่กันใช่ปะ แต่ยังไงเราต้องดึงมาก่อน เพราะว่ามันแน่นเนี่ย อันนี้เป็นยางซิลิโคนเลยมันหนืดหน่อยนะ ถ้ายางธรรมดาจะลื่นปื๊ดหายไปกับสายลมและแสงแดดนะ อ่ะ นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นเห็นไหม ก้นกู้ ก้น ก้นกล้วย กล้วยไม่เกี่ยว ก้นส้ม อ้าว พี่พาคะไม่งงนะคะ สีส้มค่ะ พี่พาไม่ใช่สีเหลือง ค่ะ เราก็จะเอาวันนี้ค่ะ มุดเข้าไปไว้ข้างในเลยค่ะ เหมือนกับว่าเก็บเขาเข้าไปเลยนะคะ อือฮึ แบบนี้เลย ค่ะ เก็บเขาเข้าไปนะคะ แบบนี้ เห็นไหม เป็นหมวกไง เป็นหมวกก็ได้ เห็นไหม เป็นหมวกของบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ง่ายๆนะคะ อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาเข็มค่ะ เข็มก็ต้องใช้สองอัน อื อีกอันมันก็หัวมันไม่ดีอะ เข็มต้องใช้สองอันเนี่ยแหละปัญหา ใครมีเข็มอันเดียวก็ทำไม่ได้อีกอะไม่บอกก่อนล่ะ ทำมาแล้วอะงั้นก็เอาไปเอาเป็นหมวกก่อนไปก่อนแล้วกันนะ โอเคปะ ก็ สอยค่ะ ให้มันเป็นกลางๆ สอยทั้งหมดหกอัน ก็ใต้ ใต้นี้นะ เห็นไหมมันมีสองอันเห็นไหม เอาอันนี้ ร้อยเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาร้อยอีกอันนึงแบบนี้ ข้างหน้านะ ทิ่มข้างหน้าไม่ได้ทิ่มข้างหลังถูกปะ ทิ่มข้างหน้าอย่างนี้ สองอัน เหมือนกัน อ่ะฮะ แล้วก็ทิ่มข้างหน้าเหมือนกันค่ะ สามแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม สี่ ห้า แล้วก็หก โอเค ทั้งหมดหกนะ แล้วก็หันอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใช้เข็มอีกอันหนึ่ง อันนี้หลุดออกมาเดี๋ยวเราค่อยเก็บนะ ไม่เป็นไร มันไม่อยู่ ตรงนี้ไม่มีแล้วเห็นปะ ก็เริ่มตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทุกอันจะทิ่มหัวเขาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ห้า ฝั่งนั้นหก ถูกปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก อ่ะ โอเค ฝั่งหนึ่งห้า ฝั่งหนึ่งหก เนี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ละ มันก็จะดูแน่นแหละ เห็นปะ ฉะนั้นเราก็จะเอาสิ่งของที่เราต้องการจะใส่เข้าไปข้างในนี้ ใครจะใส่อะไรเอ่ย Papapha ก็ใส่ยางแล้วกัน เพื่อที่เป็นวัสดุหาง่ายสำหรับทุกคนนะคะ ยางเนี่ย ตอนพาใส่นี่พาจะใช้ยางธรรมดา นี่ยางธรรมดานะ สีส้มธรรมดา จะได้ไม่เปลืองยางซิลิโคนพา ก็ยัดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมมันเป็นสีส้มมันก็เข้ากันดีนะคะ ยัดเข้าไปตรงๆ ให้มันมนๆหน่อย ให้มันกลมๆแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลย อือฮึ ยางยัดเนี่ยเราไม่ได้นับนะว่ากี่เส้นอะมันมันก็ใส่เข้าไปจนมันตึงอะมันแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้มันเป็นกลมๆเห็นปะ อือฮึ อ่ะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติเข็มสองอันเนี้ยอันไหนที่เรามั่นใจว่าหัวมันลึกกว่ากันใช่ปะ เราก็จะเอาอันนั้นเอาไว้อันสุดท้ายอันไหนหัวไม่ค่อยลึกเอาไว้ก่อน อันนี้หรือเปล่าเนี่ยมันต้องหกเหมือนกันเห็นปะเนี่ยต้องเป็นอันนี้แน่เลยเพราะตอนพาทำมันเป็นหกนะขอล่อนล่นออกก่อนนะ เนี่ยเห็นปะขาดอันนี้จริงด้วยเป็นหกข้างละหกดิ เท่ากันดิถูกปะ นั่นนะไม่ใช่ห้านะ โทษที อืม เพราะอันนี้มันล่นไปมันก็ไม่ลุ่ยถูกปะ อ่ะ เราก็ใช้ยางค่ะ สีส้มเส้นเดียวเหมือนกันค่ะ ใส่อันนี้เข้าไปก่อน ใส่เข็มที่เราคิดว่ามันไม่ลึกนะ ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้ ผ่านเข้าไปค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในเข็มอีกอันนึงค่ะ ใส่แบบนี้ปล่อยค่ะ อ่ะฮะ เข็มอีกอันนึงก็หมุนรับช่วงต่อนะคะ เหมือนวิ่งผัดค่ะ ใส่เข้าไปอีกค่ะ ในฝั่งนี้ โอเค แล้วก็กลับมาเอาเส้นเดียว เส้นนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้มันยังคงเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องยัดยัดเข้าเข้าไป ถ้าสมมุติว่าใครยังทำไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะ เพราะว่าบางคนมีเข็มอันนี้อันเดียวไง อีกด้านหนึ่งมันไม่เป็นไออันนี้ยัดไม่ได้นะ เดี๋ยวยางมันจะลุ่ยออกมา ก็รอก่อนก็ได้ค่ะ มัดก่อน แล้วก็ค่อยใช้หัวเข็มตรงนี้มัด นี่ค่ะ เราก็มามัดใส่กันอย่างนี้เลยค่ะ มัดอย่างนี้ ดึงมาเลย ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เราก็จะโยงเส้นนั้นกลับเข้ามาข้างในนี้นะคะ เส้นเดียวนะ ใส่เข้ามาค่ะ อ่าฮะ ได้แล้ว ตรงนี้ใส่เข้าไปค่ะ เก็บเข้าไปนะ ใครมีความสามารถก็เอามันเข้าไปข้างในเลยนะคะ ไม่ต้องเอามันโผล่ออกมานะคะ อันนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรอก เราเลยค่ะ อะไรๆๆลิ้นพันกัน อือฮึ อ่ะฮะ เก็บเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำจุกเขาก่อน แล้วค่อยทำใบนะ ใบเนี่ยทำเหมือนที่เราทำ อ่า ดอกมะลิเลยค่ะ เราทำจุกก่อนนะคะ สีเขียวนะคะ ให้เราใช้อันนี้ค่ะ ทิ่มลงไปตรงกลางค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้มันดูเป็นกลางๆนะ เพื่อที่จะจุกเขาจะอยู่ตรงกลางนี้ อืม เดี๋ยวนะ มันไอ้นี่ไป ขอเป็นตื้นๆหน่อย ตื้นๆ ไม่ไกลมาก เมื่อกี้ก็โอแล้วนะ เห็นไหม อันนี้คือการทิ่มมั่วไง แล้วแต่เราไง แล้วทีนี้ใจเราก็อยากจะทิ่มฝั่งนู้นฝั่งนี้ไง มั่วๆไปไง มั่ว อ่ะฮะ ให้มันกลางๆ อันนั้นมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ใช่อะไร มัดนะคะ อย่างนี้ ดูดีๆนะ แล้วก็เอาเหมือนมันมัดสองเส้นอย่างเงี้ยเนี่ย ใส่เขาเข้าไปค่ะ อือฮึ มันก็จะตึงๆแล้วเห็นปะ อือฮึ เป็นอย่างนี้ อีกทีค่ะ สองนะ อีกทีค่ะ สามค่ะ อีกครั้งนะคะ ผ่าใช้สี่นะ มัดเหมือนกันนะ เพราะว่าให้มันแคบๆอะค่ะ ค่ะ เป็นสี่ พอเราได้สี่แล้วเราก็มัดเลยค่ะ มัด ใช้อันนี้มัดไปด้วยกัน นี่ค่ะ เป็นจุกอย่างนี้ ดึงปื๊ด ค่ะ จุกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อือฮึ จริงๆแล้วอ่ะ เราก็จะเอาเขาม้วนกลับเข้ามาค่ะ เพื่อที่ให้เขาเหมือนมัด เหมือนเป็นหัวจุกส้มอ่ะ เวลาเราเด็ดออกจาก จากต้นใช่ป่ะ ก็ยัดเขาเข้าไปค่ะ แบบนี้ อือฮึ เนี่ย มองไกลๆมันก็เหมือนจุกส้มนะคะ โอเค ได้ละจุก เดี๋ยวเราจะมาทำใบกันค่ะ ใบส้มนะ แท่นนะคะ ถ้าใครยังจำได้นะ ก็ตามนั้นได้เลย แท่นทางอันนี้เกินมานะคะ ใส่สีเขียวค่ะ สองเส้นซ้ายมือ นี่นะ ไป แล้วก็สีเขียวค่ะ สามเส้นเฉลียงมาด้านขวา แบบนี้จำได้ป้าที่มันเป็นสโลปขึ้นไปอะใบไม้ ขึ้นมาค่ะ อันนี้ทำตามได้เลยนะ ขึ้นมาเสร็จสองเส้นใช่ไหมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปเฉลียงด้านขวาอีกสามเส้นค่ะ อือฮึ สามเสร็จก็เอาอันนี้อีกสองเส้นค่ะ เสร็จแล้วเป็นใบเห็นปะ อือฮึ แล้วก็ใช้ตรงนี้กั้นกลางค่ะ กั้นตรงนี้นะ ให้ระหว่างใบอย่างนี้ อือฮึ แล้วก็มัดหัวตรงนี้ สามรอบค่ะ ถ้าใครมัดสี่ได้มัดสี่เลยนะ พามัดได้แค่สาม ครั้งที่แล้วพาก็พามัดสี่นะ เราก็จะควักเอาเส้นนี้ ออกมาก่อนค่ะ อ้อมที่เรามัดไว้ค่ะ เส้นเดียวค่ะ ขึ้นมา กลับเข้ามานะคะ แล้วก็อันนี้ เส้นแรกนี้ก่อน อือฮึ อันนี้มุดไปเอาใต้นี้ เอาเส้นนี้ ค่ะ กลับเข้ามา เส้นนี้กลับเข้ามาค่ะ ตามที่เราใส่เลยนะ นับถอยหลัง แล้วก็เอาเส้นนี้ค่ะ ตรงนี้อาจจะเยอะหน่อยเห็นปะ ไปเอาเส้นนี้นะ อ้อมไปค่ะ อ้อมทุกเส้นเลยนะ เนี่ยผิดเห็นปะ ไอ้เส้นนู้นมันอยู่ยังอยู่เฉยอยู่เลยเนี่ย เห็นปะ แสดงว่าผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากลับคืนมาก่อน เนี่ยเราควักไปเลย เราไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะผิดหรือไม่ผิด แต่เราต้องดูก่อนว่ามันถูกเส้นหรือเปล่า เราก็กลับมาดูอีกทีหนึ่ง ก็ยังโยงกันอยู่ เป็นเพราะอะไร ขอดูช้าๆชัดๆนะคะ ขอดูใต้นี้หน่อย โอเค เห็นละ อือฮึ เนี่ย เห็นละ เราก็ต้องดูว่าเราเห็นหรือยังเงี้ย ก็สลับกลับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเห็นว่าเส้นเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับใครแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เวลามันไม่เกี่ยวกับใครมันจะรอบแบบนี้ มันจะไม่ดูล้างเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะ อืม ด้านด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ ถ้าใครไม่ทันสต็อปคลิปนะ ค่อยๆทำ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยดึงออกมาเลยค่ะ แบบนี้ได้ใบแล้วนะ ใบไม้มาหนึ่งใบ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเข้าไปในส้มนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะดูเมน อ่า ข้างในตรงกลางอย่างนี้ เวลาเราดึงเนี่ยเห็นปะ ใส่เข้าไปได้ จะเอาด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ อยากจะให้มันอยู่ด้านไหนนะคะ พาเอาด้านนี้แล้วกัน อย่างนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้เส้นเดียวนะคะ ค่ะ ก็มัดค่ะ ดึงมาแล้วก็มัดเลยนะคะ มัดอย่างนี้อ่าฮะ เห็นไหมคะ มัดไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ มัดเหมือนที่เราเคยมัดดอกมะลิอะไรพวกนี้ค่ะ สอง สองทบนะคะ ค่ะ แล้วก็จัดทรงเขาหน่อยค่ะ อือฮึ ได้แล้วนะ ว้าว อันนี้ดูแบบขึ้นไปข้างบนนะ จริง อันนี้ก็ดูแบบ มันอยู่ที่เราจัดไง เนี่ย จะให้มันแบบมากน้อยแค่ไหน ทรงยังไงก็ได้นะคะ โอเค ก็ชอบอยู่ แล้วให้มันแบนๆหน่อย แล้วก็ให้มันแบนๆหน่อย ดีนะอย่างเงี้ย เราเอาไปไหว้พระ เอาไปทำอะไรก็ได้ อันนี้ดูแน่นกว่า อันนี้ดูแบนกว่า เห็นปะ พอกดลงไปไง เสร็จแล้วค่ะ ส้ม โอเค น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเอาอะไรมาฝากอีกนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย